สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed สังคมในปัจจุบันนี้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลย ที่เห็นเรื่องการมักมากในกามผิดลูกผิดเมีย แย่งสามีคนอื่น แย่งภรรยาคนอื่นเป็นเรื่องปกติธรรมดา การนอกใจคู่ครองของตน แอบเป็นกิ๊ก เป็นเมียน้อย เป็นชู้ เป็นมือที่สองที่สาม เป็นโลกใบที่สี่ที่ห้า อีกมากมาย ด้วยความรักสนุกคึกคะนอง ถือเป็นเรื่องที่เท่ เก๋ แข่งกันทำ ทำเป็นขบวนการโดยไม่มีความเกรงกลัวและละอายต่อบาปเลย มีแต่รักสนุก ทำตามอำเภอใจเป็นที่ตั้ง ไม่คำนึงถึงครอบครัวที่ต้องสูญเสียคนรักลูกเมียสามีภรรยาที่ถูกแย่งไป ว่าจะต้องทุกข์ใจเสียใจ ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก พลัดพรากจากคนที่เป็นที่รัก ลูกต้องกำพร้าพ่อแม่ บ้างก็ต้องระเหเร่ร่อน อยู่อย่างยากลำบาก เมื่อครอบครัวแตกแยก และบางครั้งจงใจตั้งใจแย่งคู่ครองของคนอื่นมาเป็นของตน และภูมิใจว่าตนเองเป็นผู้ชนะเก่งกว่าเหนือกว่าแน่กว่า โปรดจงรู้ไว้ว่า สิ่งที่คุณแย่งคู่ครองคนอื่นเขามาครองเป็นของตน คุณก็ครอบครองเขาได้แค่ชั่วคราว อยู่ไม่นานเขาก็ทิ้งคุณไป ไปมีคนอื่นใหม่อีกเช่นกัน แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือกฎแห่งกรรม มันทำหน้าที่ตอบสนองทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตอนตายดังต่อไปนี้ ผลกรรมที่ตอบสนองในชาตินี้ที่ผิดศีลข้อสามประพฤติผิดในกาม หนึ่ง เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่อันตราย สี่ โรคร้าย ซิฟิลิสหนองในเอดส์ ไวรัสตับบี สอง ต้องพลัดพรากจากคนรักต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้คู่ครอง สาม มีศัตรูคิดปองร้ายถูกทำร้ายโดยไม่มีสาเหตุ สี่ ชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองตกต่ำอดอยากยากจน ห้า ไม่มีใครเชื่อใจขาดความนับน่าเชื่อถือ หก ถูกหลอกลวงทรัพย์สินเงินทอง สอง ผลกรรมที่ตอบสนองตอนตาย เมื่อทำผิดศีลข้อสามประพฤติผิดในกาม ทันทีที่ตายลงต้องชดใช้กรรมในขุมในนรกขุมที่สามนานถึง สองพัน ปี นรกเท่ากับ หนึ่งพันล้านสามพันหกร้อยแปดสิบ ล้านปีมนุษย์ และต้องปีนต้นงิ้วมีคนลงทัณฑ์ใช้หอกทิ่มแทงจากด้านล่างและมีสัตว์คอยจิกร่างกายอยู่ด้านบน เมื่อผ่านพ้นจากโทษในนรกมาแล้ว จะต้องไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเกิดเป็นผู้หญิง และต้องพบเรื่องราวชีวิตคู่แบบเดียวกับที่ทำตอนที่มีชีวิตอยู่ สาม ผลกรรมที่ตอบสนองในชาติหน้าเมื่อผิดศีลข้อที่สามประพฤติผิดในกาม หนึ่ง มีผู้เกลียดชังจำนวนมาก เนื่องจากทำลายครอบครัวคนอื่นให้แตกแยก ผู้สูญเสียย่อมเสียใจและเกลียดชังสาปแช่งไว้ สอง มีผู้คิดปองร้าย เพราะสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับผู้ผู้อื่นมาก่อนในอดีตชาติ ยกตัวอย่างที่เช่น นักเรียนบางคนเรียบร้อยไม่เคยมีเรื่องกับใคร แต่อยู่ๆถูกนักเรียนต่างโรงเรียนหรือต่างสถาบันต่างถิ่นมารุมทำร้ายบาดเจ็บหรือตาย ก็เพราะเคยทำผิดศีลข้อสาม ทำให้สามีภรรยามีเรื่องระหองระแหงตีกัน ในสายตาคำพูดดูถูกเหยียดหยาม ทำร้ายจิตใจ สาม ขัดสนทรัพย์ ทำอะไรก็ฝืดเคืองเงินทองเพราะมากๆในกามไม่รู้จักพอ ทำผิดต่อคู่ครองของตน สี่ อดอยากยากจน เพราะไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี ทำผิดต่อสามีภรรยาของตน นอกใจมีชู้เบียดเบียนทำให้ชีวิตคู่ของคนอื่นลำบาก เพราะครอบครัวต้องแตกแยก ก็เท่ากับตนเองได้สร้างทางแห่งความอดอยากยากจนไว้แล้ว ห้า เกิดเป็นหญิง เพราะการเป็นเพศหญิงมีความลำบากมากกว่าเพศชาย หก เกิดเป็นกระเทย สังคมไม่ยอมรับในสมัยนั้น เจ็ด เกิดเป็นชายในตระกูลที่ต่ำ ขัดสนอดอยากยากจน แปด ได้รับความอับอายอยู่เสมอ จะทำอะไรก็เป็นตัวตลก ให้ผู้คนเยาะเย้ยดูถูกเหยียดหยาม อับอายขายหน้า เพราะตนเองเคยสร้างความอับอายไว้กับครอบครัวคนอื่น เก้า เกิดมาเป็นคนพิการ เนื่องจากล่วงเกินร่างกายของคนอื่น สิบ มีความเครียดวิตกกังวลตลอดเวลา เนื่องจากลักลอบแอบเป็นชู้เป็นกิ๊กกับครอบครัวคนอื่น จึงคิดวิตกหวาดระแวง กลัวคนรู้ คนกลัวคนมาทำร้ายตนเอง เพราะไปแย่งล่วงเกินสามีภรรยาคนอื่นเขาไว้ สิบเอ็ด พลัดพรากจากคนที่รัก เนื่องจากตนเองไปแย่งคู่ครองคนอื่นมาเป็นของตน ทำให้ผู้สูญเสียพลัดพรากจากคนที่ตนรัก ไม่เข้าใจต้องเลิกลากันไป ทำให้เด็กต้องกำพร้าพ่อแม่ ก็เพราะทำผิดศีลข้อสาม ประพฤติผิดในกาม มีสามีภรรยาคู่หนึ่งทั้งสองรักใคร่ปองดองกันดีช่วยกันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว จนมีเงินเก็บสามารถซื้อบ้านหลังเล็กๆได้หนึ่งหลัง แต่ส่วนใหญ่เป็นเงินของภรรยา ชื่อที่ซื้อบ้านก็เป็นของภรรยาเป็นผู้ซื้อ ทั้งสองคนมีลูกสาวคนโตสี่ขวบ ลูกชายคนเล็กหนึ่งสองขวบ จุดเปลี่ยนของชีวิตเริ่มเกิดขึ้น เนื่องจากว่าเพื่อนของภรรยามาหาที่บ้าน และมาขออาศัยอยู่ชั่วคราว เนื่องจากทะเลาะเลิกกับสามีมาไม่มีที่จะไป หัวอกผู้หญิงด้วยกันก็สงสาร ปรึกษากับสามี ขอให้เพื่อนมาพักอยู่ด้วยชั่วคราว สามีก็อนุญาต ตอนแรกๆก็ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างขยันสะอาดสะอ้านดูแลทุกอย่างเรียบร้อยดี พอเริ่มเข้าวันที่สี่ เพื่อนคนนี้เริ่มออกลาย โดยเวลาที่เธอจะไปอาบน้ำ เดินผ่านสามีของเพื่อน เธอก็แกล้งทำผ้าถุงหลุดบ่อยๆ และร้องเอะอะโวยวาย อุ๊ยผ้าหลุด อุ๊ยผ้าหลุด โดยที่เพื่อนไม่รู้ ไม่เห็น เพราะมัวดูแลลูกของเธอป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำให้ลูกไม่นานนัก เพื่อนทรยศ ก็เริ่มเดินผ่านสามีเพื่อน และทำเป็นสะดุดหกล้มผ้าถุงหลุดบ่อยๆ ต่อหน้าสามีเพื่อน ถูกยั่วยวนขนาดนี้มีเหรอจะอดใจได้ แต่ก็อีกนั่นแหละ ถ้าสามีเป็นคนรักซื่อสัตย์ต่อครอบครัว จะต้องบอกกับภรรยา แต่นี่สามีตัวดี วิ่งไปช่วยจับผ้าถุงให้ไม่นานทั้งคู่ก็แอบได้เสียกัน ภรรยาเริ่มสังเกตพฤติกรรมของสามีและเพื่อนเปลี่ยนไป เพื่อนเริ่มวางอำนาจบาตรใหญ่ในบ้านไม่ช่วยทำงานอะไร กลับมาเรียกใช้เพื่อนอย่างกับเป็นคนรับใช้ โดยสามีไม่พูดอะไรสักคำ ตัวเธอเสียใจที่นำเพื่อนทรยศ เข้ามาทำลายครอบครัวของตัวเองให้แตกแยก เสียใจมากที่ต้องเสียสามีไป เธอคิดไม่ถึงว่าเพื่อนทรยศจะไร้ยางอายแย่งสามีเพื่อนได้เช่นนี้ ทั้งๆที่เพื่อนให้เธอพักพิงอาศัยยามที่เธอเดือดร้อนไร้ที่พึ่ง กลับมาเนรคุณเธอมาแย่งสามีเธอ และยังจะมายึดบ้านของเธออีก สามีกำลังหลงรักเพื่อนทรยศไม่สนใจลูกและเมียเลย เธอกุ้มใจมาก เลยหาทางออกโดยไปหาหมอดู หมอทำเสน่ห์ เพราะคิดว่าคาถาทำเสน่ห์จะสามารถเรียกสามีคืนมาได้ หมอทำเสน่ห์บอกให้เธอไป เจ็ดป่าช้าตอนเที่ยงคืน เก็บดินเจ็ดป่าช้ามาต้องไปคนเดียว เพื่อเอาดินเจ็ดป่าช้า มาทำพิธีให้หมอทำเสน่ห์ปลุกเสกให้ เธอก็ทำตามทุกขั้นตอนที่หมอเสน่ห์บอก แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรเลย แถมเพื่อนทรยศไล่เธอและลูกออกจากบ้าน โดยที่สามีไม่พูดอะไรสักคำ เธอแค้นใจมาก บ้านก็เป็นบ้านของเราเองแท้ๆ ซื้อมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของตัวเรา มาถูกเพื่อนทรยศไล่ให้ออกจากบ้านของตัวเอง เธอคิดแล้วคิดอีกว่า การทำเสน่ห์ไม่มีอยู่จริง และจะไม่เชื่อหมอดูคนไหนอีกตลอดชีวิต เธอบอกกับตัวเอง วิชาทำเสน่ห์ที่ไหนจะสู้ผ้าถุงหลุดบ่อยๆ เธอคิดจะไม่จะใช้มีดอิโต้ฟันคอเพื่อนทรยศ ตอนที่เพื่อนนอนหลับหลายครั้งหลายหน คิดว่าจะฟันแบบไหนดีให้คอขาดครั้งเดียวและตายเลย แต่พอคิดทบทวนไปมาหลายครั้ง หันมามองดูหน้าลูกสาวลูกชายของตัวเองที่ยังเล็กอยู่ ถ้าไปฆ่าเพื่อนทรยศตาย ตัวเองติดคุก สามีก็ไปมีผู้หญิงใหม่อยู่ดี ใครจะเลี้ยงดูลูกเราที่ยังเล็กทั้งสองคน เมื่อคิดได้ดังนั้น ตอนตีสี่จึงหอบลูกทั้งสองหนีออกจากบ้านของตนเองไปตายเอาดาบหน้า เธอไปขอทำงานกับเฒ่าแก่โรงเลื่อยไม้เก่าที่เธอเคยทำงานก่อนที่จะมาอยู่กินกับสามี และขออาศัยเฒ่าแก่อยู่ที่โรงเลื่อย ทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วย เพราะเธอไม่มีเงินเลยออกมาแต่ตัว เฒ่าแก่ก็ดีใจหาย ให้ห้องพักเธอกับลูกอยู่อย่างปลอดภัย และให้เธอทำงาน เพราะเธอเป็นคนขยันทำงานดีซื่อสัตย์ เฒ่าแก่ก็ช่วยดูแลลูกทั้งสองของเธอด้วย อยู่กันแบบญาติพี่น้อง เธอทำงานเลี้ยงลูกทั้งสองจนโต ต่างคนต่างไปมีครอบครัว หลังจากที่เธอออกจากบ้านไป เพื่อนทรยศเพิ่งจะรู้ว่าบ้านที่เธอแย่งมาครอบครองเป็นชื่อของเพื่อนเธอเป็นเจ้าของ เพื่อนทรยศจึงตามหาเธอ และมาขอซื้อบ้านให้ โอนเงินให้เป็นชื่อของเธอ เธอรีบขายเอาเงินสดมาเป็นทุนเลี้ยงลูกทันที และไม่ต้องการกลับไปอยู่บ้านหลังนั้นอีกต่อไปแล้ว ทุกอย่างจะได้จบกันไป และตัวเธอเองก็ขยาดไม่ยอมมีสามีใหม่อีกเลย ทุกคนคงคิดว่าสามีกับเพื่อนทรยศคงอยู่กันอย่างมีความสุข ความจริงเปล่าเลย สามีก็ไปมีผู้หญิงอื่นอีกหลายคน และไม่ยอมกลับมาอยู่บ้านหลังนี้อีกเช่นกัน ทั้งที่ เพื่อนทรยศอยู่ทิ้งให้เพื่อนทรยศอยู่คนเดียว ส่วนตัวเพื่อนทรยศพยายามหาสามีใหม่ แต่ก็ไม่มีใครเล่นด้วยเลยสักคนหนึ่ง เธอก็อยู่บ้านหลังนี้และตายคนเดียว ส่วนตัวสามีสนุกกับการมีผู้หญิงใหม่ไปเรื่อยๆ จนเจอดี ผู้หญิงคนหนึ่งรู้ว่าเธอถูกหลอก จึงวางแผนตัดเจ้าโลกของสามีคนนี้ และทำสำเร็จด้วย ผู้หญิงคนนี้นำเจ้าโลกไปทิ้งแม่น้ำ ไม่ให้สามารถนำมาต่อติดได้ และเธอก็หนีไปหายสาบสูญไปเลย ส่วนสามีก็เหมือนคนตายทั้งเป็นอยู่ตัวคนเดียวจนตาย ทุกอย่างทุกคนเป็นเหมือนกฎ แห่งกรรมที่บัญญัติไว้เห็นทันตาในชาตินี้ ที่เหลือก็ไปรับกันเองสำหรับคนที่ทำผิดศีลข้อที่สาม ผิดลูกผิดเมียกับสามีคนอื่น สวัสดีค่ะ